สวัสดีครับผมตั้มไกด์เถื่อนพาเที่ยวนะครับวันนี้เราจะไปอ่า ผาเก้าอี้กันนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกว่าเขากลิ้งวันนี้เรามากันสามลำนะครับ มีน้องชูใจของผมแล้วก็มีของพี่ซันแล้วของพี่น้องนะ ที เจ็ด ของพี่ซันเป็นแอฟริกาทวินนะ เป็นไงครับพี่ซันวันนี้เรา เตรียมตัวกันไปพร้อมนะ
พร้อมครับ
รู้สึกว่าจะหนักอยู่คันเดียวแล้วอุ้ย
มีอย่าง
อันนั้นอะไรครับแพมเพิร์สนะครับ
แพมเพิร์ส
อันนี้แพมเพิร์สผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ แพมเพิร์สสี่ห้า
เข้ากลางร้าน
เจ้าของ ไอ อาร์ ซี แล้วก็ อุ๊ย
อุ้ย
แต่เครื่องต้มคุณไม่เอามานะ
ไม่ได้เอามาครับเครื่องต้มไม่ได้เอามา
ใช้กรอกปากผสมน้ำเอาเป็นชาครับบ้าน
อันนี้ที่นี่เอ่อพี่น้องเขาก็เคยไปมารอบแล้วนะต้องถามพี่น้องเป็นไงบ้างครับที่ไป
อย่าเรียกว่าไปมันยังไม่ถึงเลย
ไม่ใส่ไงเนี่ย
ลงมาก่อนลงมา
เอามะพร้าวใส่ลงไปก่อน
ไปครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้ว่าเราจะได้กิ้งกันหรือเปล่านะครับ
เราไปก่อนเฮ้ยคุณยังไม่เก็บน้ำกูเลยอ่ะ
น้ำผม
แบ่งแบ่งกันไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็รถ น้องอัฟฟี่เขาเป็นแม่วัวอยู่แล้วเขาแม่วัวใหญ่
เอียงซ้ายด้วย
เขาเก็บได้หมดไง
เอียงซ้ายแม่ยายรัก
อุ้ย
โอ้โหนี่ยังเหลือเยอะ
ของจริง อันนี้เราก็เอาสัมภาระนะยัดใส่รถพี่ซันไปคันเดียวเลยนะครับ
เอ๊ะ เซ็ตเซ็ตเขาว่ารถมีพลังอ่ะรถมันมีพลัง
แน่นอนครับ
เดี๋ยวเขารู้ว่าเอียงซ้าย
พี่ใหญ่ในกลุ่มครับพี่ใหญ่ในกลุ่ม
แท็บเล็ตด้วย เลือกเอาสักข้างเลือกสักข้างนึง
อันนี้เราก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเขาทำถนนทำทางกันเป็นบางจุดนะครับ เราขับกันนะครับคันหน้าเขาก็จะส่งสัญญาณนะครับ ว่าด้านหน้ามี การทำถนนมีอุบัติเหตุหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่านะครับคันหน้าเขาจะส่งสัญญาณให้เรารู้นะครับ ในช่วงนี้เราก็จะเข้าเป็นสู่เส้นทางธรรมชาตินะครับ จะเป็นป่าเป็นเขาเนาะแต่ช่วงนี้จะดูเหลืองๆหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นช่วงเดือนมกรานะ มันจะดูแล้งนิดนึงนะครับ แต่ผมว่าแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบนะครับ เป็นภูเขาเป็นป่าไม้ราชบุรีบ้านผมนะครับ สองข้างทางนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆเอ่ออยากมาเที่ยวกันนะครับก็ มาได้นะครับ พิมพ์ว่าผาเก้าอี้นะครับราชบุรี ตรงนี้ก็เป็นแยก ชัดประวายนะครับสวนผึ้งราชบุรีนะครับ อันนี้เราผ่านตัวชัดประวายนะ นี่เราก็มา แวะเขื่อน เป็นอ่างเก็บน้ำ ชัดประวายนะครับ นี่ก็เป็นอ่างเก็บน้ำอีกที่นะครับของราชบุรีนะครับที่ มีบรรยากาศสวยงามนะครับ ถ้ามาช่วงตอนเย็นๆพระอาทิตย์ตกน่าจะสวยกว่านี้ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอ่า อ่างเก็บน้ำชัดประวายนะครับ มีรูปปั้นหมูเด้งด้วยนะ อยู่ตรงโน้นนะครับ นี่ก็มี ผู้คนเขามาชาวบ้านแถวนี้เขาก็มาออกกำลังกายกันนะครับ มีพี่ๆสายแคมปิ้งเขาก็มาแคมปิ้งกันนะถึงแม้แดดจะร้อนพี่เขาก็มากันนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำอีกลูกนะครับที่ สวยงามนะ อันนี้เราก็ เริ่มเข้ามาในทางหมู่บ้านนะครับต้องใช้ ความระมัดระวังในการขี่นะครับ ทีนี้เราก็ได้มาถึงทางสวรรค์มีเซเว่นของเรานะครับข้างบน ปีอ่ะ นี่เลยครับเป็น เส้นทางในฝันนะ โห เป็นเส้นทางที่ผมชอบมากนะครับเส้นทางฝุ่นแบบนี้นะครับ ขับแบบแล้วก็เอาเท้านะครับ ลูดกับถนนไปนะให้ฝุ่นมันกบรถคันข้างหลังนะครับ อันนี้ก็มีพี่ตันตามมานะอยู่ข้างหลังนะครับ เท้าดูแบบฝุ่นเยอะๆครับได้ดูแบบ แนวแกล้ง นี่ครับแล้วแล้วเราก็มาถึงผาเก้าอี้กันแล้วนะครับ เราก็มาถึงผาเก้าอี้กันแล้วครับผม
เราเราชอบตรงนี้เลย
เดี๋ยวแวะถ่ายรูปกันสักแป๊บนะครับ แล้วเราไปกันต่อ ดูครับมาดูสภาพรถแต่ละคันครับ ทางดีมีเซเว่นครับผม โอ้โหดูแต่ละคันครับ คันเดียวเลยคันนี้คันเดียวเลยครับทำฝุ่นกระจายครับ
ถิ่นทะเลทรายต้องเข้าใจ
เป็นไงครับพี่จันทางขึ้นมา
ยังไม่ได้ขึ้นนู่นทางนู้นคุณ
ไม่ไม่นี่ทางเข้ามาไงแล้วนี่คืออันนี้เป็นเป็นทางขึ้นนะครับ ผาเก้าอี้นะ เดี๋ยวคอยดูนะครับ มีคอนเทนต์แน่นอน อันนี้ก็เป็นทาง ทางขึ้นผาเก้าอี้นะครับ ตอนแรกเราว่าเราจะเอารถขึ้นมากันนะ
ไม่น่ารอดนะ
ใช่ไหมพี่จานว่าไง
โหตรงนี้ก็
โอ้โห
ขึ้นมาได้ก็เอาเลยครับน่าจะเป็น
มันเป็นหินลอยนะครับ นี่ขนาดเดินยังยังลื่นนะครับ ลองไหมลองไปกลับหัวเอามอไซค์มาขึ้นนะครับ ไม่น่ารอดผมดูสภาพแล้ว ตาย
อ่ะลองเดินดูก่อนว่า
ไม่น่ารอด เรื่องผมคิดว่าน่าจะเป็นรอยรถชาวบ้านมากกว่าไม่น่าใช่วิบาก น่าจะยังไม่มีใครมาเล่นนะครับ อุ้ย ดอกเล็ก อันนี้เป็นยางดอกเล็กนะ เนี่ยน่าจะเป็นรถชาวบ้านมากกว่าเวฟ ผมดูแล้ว ผมผมเป็นพรานป่าครับผมเป็นพรานป่านะผมดูรอยนี่รู้เลยนะ แต่ถ้าเกิดพ้นตรงนั้นมาแล้วก็ มันก็เป็นทางดีนะครับ โอ้โหแย่อยู่เหมือนกันนะผมว่า
ไหวไหม
ไหวครับอันนี้ก็เป็นทางขึ้นผาเก้าอี้ครับ
โอ้ยเหี้ยน่ากลัวเดิน
น้ำหมดไปแล้วครึ่ง
อันนี้
ตายแล้ว <laughs> เนี่ยข้างบนใช่ใช่นี่ป้ายเขาชี้
ไหนเผาที่ไหนอ๋อป้าย แต่อันนี้อันนี้ผมว่าถ้าใครจะมา
เออ โหแล้วเมื่อกี้มาก็มาจอดตรงนี้ก็ได้
เฮ้ยทางขึ้นไม่ได้ยากเลยเนี่ย
ไปครับกลับลำ
เฮ้ยถ้ากลับไปเสียเวลาสองรอบสองรอบแล้วเราจะเราจะไม่ได้อะไร
ไม่เราขึ้นเส้นนี้ไง
ฮะ
เราขึ้นเส้นนี้มาเลย
เส้นไหน
คือเส้นเส้นเส้นที่เราเดินขึ้นมานี่แหละ
แหมเหงื่อได้เหงื่อ แต่มากันหลายๆคนนี่ถ้ามาคนเดียวผมว่าเดินก็เสี่ยงเหมือนกันโอ้โหพี่หยองตรงนี้ก็ได้เรื่องนะ
นี่มีเสียงรถขึ้นมานะครับ มีเสียงรถเครื่องขึ้นมานะ
เสียงรถขึ้นขึ้นมาหรือเขาหรือว่าเสียงสตาร์ทรถแล้วเอาไป
น่ะ ตามรถเราเอาไป <laughs> โอ้โห ชันเหมือนกันนะครับเนี่ย
ผมว่าเรา
ที่ได้ยินเสียงฟอฟอนี่ไม่ใช่เสียงงูนะครับ เสียงหอบ <laughs>
อุ้ย
เสียงหอบ
ตรงนี้มันเป็นแหล่งทำหินเขาหรือเปล่า ว้าว
เหมือนแหล่งใช่ทำหินอ่อน ทำป้ายหินอะไรพวกเนี้ย นี่มันรู้หินฟินโตนะครับอาจารย์
ที่ราชบุรีมีกฎต้องห้ามห้ามจุดไฟ
อีกแล้ว อ้าวถึงแล้ว
โอ้ โอ้
โอ้โห
โห ไม่ได้โหดมากมาได้ง่ายๆพาลูกพาเต้ามาได้
เป็นไงครับพี่ดัน
สุดยอด
โอเคไหม
โอ้โห
ดูพี่น้องชิวๆเลยครับขึ้นชิวๆเลยนะ
โอ้โห อันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่นะครับเขาเรียกว่าผาเก้าอี้ราชบุรี อยู่ที่นคร ขับเลยเข้ามา อ่างเก็บน้ำท่าสวายจะเห็นข้างล่าง
นี่คือเขาเอารถขึ้นมานะอาจารย์
นี่ไงรอยนี้
ใช่ อ๋อนี่ไง เป็นหินที่เป็นเป็น รูปคล้ายเก้าอี้นะครับเขาเลยเรียกผาเก้าอี้นะ ดูก็เหมือน เก้าอี้แคมปิ้งเหมือนกันนะ
ตรงนู้นตรงนู้นก็มีนะเผื่อ
อ่ะฮะ
เข้าไปทางฝั่ง
นี่เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับ โอ้บรรยากาศได้อยู่นะครับสวยอยู่ ของจริง อันนี้ก็มีพี่ๆเขาขับวิบากขึ้นมานะ เราว่าไม่มีรถขึ้นมานะก็มีพี่เขาขับวิบากนะ โอ้
เห็นรถเครื่องจอดไม่เคยมา
พี่เขาซ้อนลูกด้วยอ่ะโหแน่นอน
นี่ไม่เคยมากันใช่ไหม
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ อันนี้เพิ่งมาครั้งแรกครับ
ฮะ
เพิ่งมาครั้งแรกเลยเนี่ย
อืมน่าจะใช่แหละเพราะรถเครื่องจอดอะถ้าคนเคยมาจะขี่ขึ้นมา
อ๋อ
มา
ขี่ไม่น่ารอด
ไอ้ตรงเนี้ยมันมันก็จะยากหน่อยเราขี่เราขี่อ้อมเขาได้ครับ
อ๋อขี่อ้อมเขาอ๋อมีอีกเส้นใช่ไหมครับ
ไม่รู้ว่ามันมีอีกทางหนึ่ง
ที่เนี่ยไอ้ตรงนี้คือตรงไหนอะไอ้ที่มันขึ้นมาตอนด้านนู้น
ขี่อ้อมหลังเขาจะจะไปเอารถไปอะไรเดี๋ยวผมจะพาไป
ผมขี่เดินมา แต่แต่มันมีทางขึ้นใช่ไหมพี่เพราะว่าผมเห็นรถยนต์เขามากันไง
อืม ก็โฟวินก็ขึ้นมา
ทางด้านนู้นกันไหมใช่ครับ ผมว่า
ผมก็ขี่มาเรื่อยกะกะว่ามานั่งนั่ง
อ๋อครับผม สวยนะครับเนี่ย แต่เขาไปที่ท่องเที่ยวที่นี่แล้วนะ
เขาเพิ่งจะทำครับ แต่มันมีมานานแล้วแหละ ส่วนมากคนที่อื่นไม่มีใครมามีแต่ผมเนี่ยที่อยู่บ้านเนี่ย
อืม
ก็มานั่ง ตัดเหล้าตัดเบียร์กันคึม
ไม่รู้จักเลย
ๆผมชื่อวีระครับ
นี่พี่วีระนะครับมากับ ซี เอฟ สามร้อยอ่ะ แม่
<laughs>
พ่วงลูกขึ้นมาด้วย
นี่เวฟ
อ่านี่อ๋อเวฟนี่โอ้โหไม่ธรรมดาอยู่แล้วเวฟอ่ะ
เวฟก็ทำเหมือนกันแต่ขอดูขอถ่ายคลิปหน่อยนะ
นี่เวฟก็ขึ้นมา
อันนั้นลูกพี่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับหลาน
อ๋อไม่ใช่อ๋อหลานอ๋อ
นี่คนนี้
นี่ธรรมดาพี่อยู่ขี่พ่วงหลานขึ้นมา
โอ้
แต่ตรงนี้ก็ได้แต่ตรงตรงนี้ก็ได้เสียวอยู่เหมือนกันนะ
เราเดินยังแย่
ก็ถ้าคนไม่เคยขี่ขึ้นเนินขึ้นเขาเลยก็จะเสียว
ต้องเร่งมาตั้งแต่
ใช่ครับต้องเปิดมาเลยเปิดให้ให้มันพ้นอย่าไปหยุดถ้าหยุดปุ๊บหงายท้องถ้ารถหนักเนี่ยล้มล้มทันที
เออ
ลมไม่ว่าตอนเหนื่อยนะยกเลยนะ
ไอ้ตรงทางขึ้นก็เอาหินออกมาเยอะนะ
โอ้โห
รถแอดมินโอกกับไอ้รถลาดไฟ
ไม่ใช่ผมยังงงว่าแล้วมอไซค์ขึ้นมาได้ไง
เขาเคลียร์ออก
อันนี้คือมันมีอะไรนะเพจแอดมินของเจ้ามาหวายเขาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ เขาเขาขึ้นมาบูรณะมาอะไรเขามา
โอ้แต่ที่เขาถางเถิงให้หมดแล้วนะทำดีเลยนะครับ
กางเต็นท์มาอะไรกัน ก็เย็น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 ผมก็นั่ง
อืม
เพลิน เพราะส่วนใหญ่คนคนต่างถิ่นมาก็ จะตัดเครื่อง นั่งกินเหล้ากินเบียร์นั่ง แต่คนของผมก็ ถึงแล้วก็ก็แล้ว
อันนี้พี่เขาก็จะพาเราไปอีก จุดหนึ่งนะ ไปจุดไปไปจุดถ่ายรูป มุมสวยๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นกันอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จาก อยู่ตรงข้ามกับผาเก้าอี้นะครับ อันนี้ถ้ามาคนเดียวก็มีหลอดเหมือนกันนะครับเนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอที่โตนตอน อ๋อบ้านบ้านอ๋อมันเป็นเหมือนบ้าน
อืม อันนี้ก็เขาตั้งชื่อว่าเป็นบ้าน มนุษย์หินฟลินท์สโตนนะครับ ต้องเป็นวัยรุ่นยุคเก้าสิบนะ ถึงจะรู้จักนะมนุษย์หินฟลินท์สโตนนะ
งงนะที่โซนอะไรวะ
ถ้าเป็นยุคนี้จะงงนะครับว่ามันคือตัวอะไรนะครับ มนุษย์หินฟลินท์สโตนนะ
มาครับเขาขี่บากมาจะมาตรงนี้ ตอนนี้ทาง มันสูงขึ้น แต่ว่าขึ้นไปนู่นยอดเข้า
อันนี้ก็เป็น
ต้องวิบากนะถ้ายังน่ารัก
พี่ก็ทำไว้หลายจุดนะครับ
อุ้ย เหนื่อยไหมเนี่ย
มีร้องกันนะครับ มีร้องกันแล้ว
เดินขึ้นนะครับ
ไปทางเดินขึ้นนะครับ เห็นอย่างนี้ชันนะครับ ชันมากนะเกือบ เกือบตั้งฉากนะครับ ไปครับ เพื่อที่จะได้ภาพสวยๆ ให้พวกพี่ๆได้รับชมกันนะ เราก็ต้องไป ใช่ไหมครับพี่ดัน
มันมีมันมีไปยอดอีกนะแต่เอาแค่นี้พอ ไม่อยากไป
อ๋อนี่ไง
อันนี้เขามีขึ้นไปข้างบนยอดด้วยอีกนะครับ นี่ครับ ทางขึ้นไปบนข้างบนยอดนะ แต่เราก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ
ลานประทับภูใช่ไหม
ไปไป เราอยู่นี่นานแล้วเราก็ไม่ถ่ายแล้ว
ตรงไหนคืออานจักรยานอ่ะ นู่นหรือเปล่าเนี่ย ชื่อมาเต็มเลยนะ
เขาเรียกเขาเขาตั้งชื่อจนงงอ่ะ
นู่นนู่นครับนู่นอานจักรยานนู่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 น เป็นก้อนหินดำๆอยู่ตรงนู้นนะ
เรื่องเดิน
นะครับ ที่เขาเรียกอานจักรยานนะ
มองต้นสีก็สวยนะ
ครับ อันนี้คือ อานจักรยานเมื่อกี้นี้ที่ที่ ป้ายเขาเขียนบอกไว้นะ
ดูก็ไปรอเลยของต้องการแล้วล่ะ จัดให้เขาเลย
ชมวิวจุดนะครับ เห็นพี่เขาว่าสวยฝ่าข้างล่างนะ วันนี้เรามาเราได้เต็มที่นะครับ ได้สุดนะได้สุดได้สุด
ออกบ้านเลย คือออกบ้านก็หมดเลย
จักรยาน มันชื่ออะไรนะพี่
ด้านหลังจะไปเจอปราสาทเนี่ย
พี่อันนี้เขาเรียกเขาชื่ออะไรนะครับ
เจอปราสาทแล้วก็ล็อก ล็อกเข้ามาเนี่ย ล็อกขึ้นมาเนี่ย
พี่ครับหางหน้านี่เขาชื่อผ่าอะไรครับ
ไม่รู้เขาตั้งชื่ออะไร ป่าเหนือเขา
อืมผ่าเหนือเก้าอี้นะครับ
อ๋อเนี่ยมีป้ายอยู่
นี่ครับป้าย
ชื่อว่า
ผ่าเหนือเก้าอี้นะครับ
อ๋อคือจุดเมื่อกี้จุดหนึ่งที่เราอยู่ไงคือตรงผาเก้าอี้
ใช่ครับจุดจุดที่เราอยู่เมื่อกี้
อันนี้หมายถึงว่ามันสูงกว่าอีก
อ่าเขากิ้งตรงนี้มีสามจุดนะ มี มีผาเก้าอี้แล้วก็มี อานจักรยานเมื่อกี้นะครับแล้วก็ มาเหนือผาเก้าอี้อีกจุดนะครับ
ยอดบรรยากาศมีเรื่องอะไรแบบ
แนว adventure แนวแบบลุยๆนะครับลุย ลุยเต็มที่ เป็นไงครับพี่ดันไหวไหม ไหวอะ
อันนี้ก็มองภาพรวม
พี่เขาพี่เขาก็เอา มอไซค์ขึ้นมานะครับ แต่เราเดินนะครับเราไม่ก้าวขึ้นมา
โอ้ถึงแล้วเหรอ
ไอ้ตรงตรงขึ้นไม่ไหวหรอก มัน adventure เกิน
อันนี้เขาเรียกว่าผาเหนือเลยนะ
เก้าอี้ครับ
อ๋อนี่ผาไม้แข้ง
ฮะ เอาดิ ดูดิ มันเป็นอะไร ผ่าเลย
ขึ้นมาถ้าปีกายขึ้นมานะอันนี้ไม่ลกหรอก เดี๋ยวถ่ายรูปได้ รอที่แสง
ผ่ายก
แสงเหนือจะหมด
ต่อใน
ตอนนี้ก็คือผ่านเหนือเก้าอี้นะชั้นสุดท้ายแล้วนะที่เรามากันนะครับ
ตรงนี้เนี่ยดูมันเป็น the best เลยแล้วเห็นหมด สำคัญคือระวังโทรศัพท์ตกล่อง กูกลัวเหมือนกันนะครับ
ไปครับ ไปครับ เห็นพี่ก็บอกว่าข้างบนสวยนะครับ
ขึ้นเดินขึ้นไปอีกครับ ลองนิดหน่อยมันเป็นไปไม่ได้
ถ้าผมมาได้ทุกคนก็มาได้นะครับ เพราะผมเป็นคนที่แบบ อ่อนแอที่สุดในกลุ่มนะ <laughs> อาจจะทุลักทุเลหน่อยนะครับ เพราะอีกมือถือกล้องนะ
นี่ไงคือเขาก็ป้ายนี่ไง เราก็ปักไว้ที่เดิม ระวังไงเขา พอใส่เท้านี่อันตราย
ฮ่า
รับธงรับ
แล้วแล้วเราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ นี่พี่น้องก็ขึ้นมาถึงแล้วฟ้าธงก่อนคนแรกเลย ผ่าเหนือเก้าอี้นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรวมข้างล่างนะ
สวยมาก
สวยสวยจริงผมก็เพิ่งขึ้นมานี่แหละ
อ้าว
ก็แต่ก่อนที่ผมพาขึ้นมาแล้วพี่มันยังไม่ตัดไง
อ่า
ยังรกแบบนี้แหละพาขึ้นมาดู ที่เขาก็เพิ่งขึ้นมาตัดเมื่อตอน เดือน
เป็นไงครับพี่ซัน
เหนียวเหนียวไป
พี่ซันอยู่ข้างล่างเป็นไงบ้างครับ
ต้นไม้เหนียว ต้นไม้ไหวแบบ ตรงนั้นมันต้องเลาะมา
ใครถ่ายไว้เดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้ให้แม่มึงดู เรามาเที่ยวกันเด็กไป เออ จะหยิบไป
นะตามลงไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปเอาธงมาด้วยไหม
เราจะได้รู้ว่ามาหลายคน
เป็นไงครับพี่ซัน
สบายลูก
<laughs>
ไม่ได้ครับ หน้ามา
ถ้าถ้าจะถึงจริงต้อง ถือธงนี้ครับถือธง อันนี้เราก็ได้ขึ้นมาถึงบนผาเก้าอี้นะครับ เราก็ เก็บภาพบรรยากาศ ยังสวยครับยังสวย อันนี้เราก็เตรียมลงกันแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวมืดเดี๋ยวจะลงกันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับผม